บัดนี้ ท่านผู้ใจบุญทุกท่าน ที่ตั้งใจ จะมาขอศีล ขอ สรณะ เพื่อเป็นข้อวัดปฏิบัติ ในระหว่างที่ ถือบวช เป็นข้อวัดปฏิบัติที่ ทำให้เกิดศีลเกิดสมาธิเกิดปัญญา เสริมสร้างบุญบารมีของตนให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยอาศัยพระรัตนตรัย ที่ได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าขอถึง พระพุทธเจ้า แม้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนานแล้ว กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ด้วยสัจจวาจา เมื่อเข้าสู่ การถือบวช อยู่ในศีล เป็นข้อวัดปฏิบัติในเบื้องต้น เมื่อศีลของเรา บริสุทธิ์ การเสริมสร้าง สมาธิ การพิจารณาสังขาร ก็จะทำให้ผู้ถือบวชนั้น จะได้มีความสงบ ทั้งกายทั้งวาจาและใจ ถ้าหากว่ายามใดเกิดความฟุ้งซ่านเกิดความรำคาญ เกิดความหงุดหงิดใจไม่สบายใจ ท่านก็มีกรรมฐาน เป็นกรรมฐานที่พระพุทธองค์ ให้แด่ภิกษุสามเณร ไปปฏิบัติ เรียกว่ากรรมฐานห้า มีห้าข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งเรียกว่าเกศาคือผม ข้อที่สองโลมาคือขน ข้อที่สามนขาคือเล็บ ข้อที่สี่ทันตาคือฟัน ข้อที่ห้าก็คือเนื้อหนัง ซึ่งอยู่ในกายของเราทั้งหมด เกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตา นะขาโลมาเจสา เราจะเอาข้อใดข้อหนึ่ง ไปกำหนดบริกรรมภาวนา แก้อาการง่วง แก้ความฟุ้งซ่านแก้ความสงสัย แก้ราคะโทสะโมหะ ซึ่งถือว่าเป็นนิวรณ์ คือบริกรรมตาม บท แต่ละบทก็ได้แต่ว่าว่าเฉพาะเกสาเกสาเกสา บริกรรมภาวนาบทใดบทหนึ่งก็ได้หรือจะว่าครบทั้งห้าโดยอนุโลม และปฏิโลม ถ้ามันคิดมากฟุ้งซ่านมาก จิตใจหงุดหงิดมากบริกรรม ว่าให้เร็ว คือบริกรรมให้จิตใจของเรานั้นหยุด ในการนึกคิดเรื่องอื่น ให้มาสนใจบทบริกรรมภาวนา อันนี้ก็ทำให้เกิดสมาธิได้ ถ้าจะแปลสภาพให้เป็นวิปัสสนาก็เอามาพิจารณา โดยความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลง ด้วยวิ โรธิปัจจัยคือความเย็นและความร้อน เย็นก็ เปลี่ยนได้ร้อนก็ทำให้เปลี่ยนได้ คือสภาพผมก็ดีขนก็ดี เล็บฟันหนัง อันนี้มันเปลี่ยนทุกวินาทีทุกอนูมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเราเรียกว่ามันเสื่อม เสื่อมไปสลายไปสิ้นไป ให้สังเกตดูเส้นผมจากดำก็เป็นขาว หนัง จากตึงก็หย่อนยาน แม้แต่พวกเล็บพวกฟัน ก็มีลักษณะเสื่อม ให้ดูความเสื่อมความสลายไป สิ่งเหล่านี้จะทำให้ใจสงบ ในขณะที่ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม ในการถือบวช จะดูกายดูลมหายใจเข้าหายใจออก กำหนดตามอาการหายใจเข้าก็กำหนดหายใจออกก็ให้กำหนด รู้สิ่งที่เป็นอยู่ในขณะหายใจ สั้นหรือยาว ในขณะนั่งอยู่มีอาการ ปวดอาการเมื่อย ชา ตรงไหนก็ตามก็ให้เอาสติกำหนดตาม รู้ตามอาการที่เป็นอยู่ ให้เห็นความเสื่อม ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตา ที่เป็นส่วนกายก็ดี สุขทุกข์ก็ดี ความปรุงแต่ง สิ่งเหล่านี้มันมีเกิดดับ ดังนั้นก็ขอให้ผู้ที่ถือบวชทั้งหลาย ได้ตั้งใจ เรียนเอาบทกรรมฐานนี้ ไปเป็นข้อวัดปฏิบัติส่วนหนึ่งของการถือบวช ให้ว่าตามนะเจสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นะขา โลมา เกสา อันนี้ว่าทั้ง อนุโลมปฏิโลมเอาให้ว่าพร้อมกัน อืม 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 อ่า อ่าวันนี้ถือว่าเป็นวันดี เป็นวันที่ให้ความสุข ให้ความปลื้มอกปลื้มใจ ซึ่ง ลูกหลานญาติมิตร ได้มาสู่ ศีล สมาธิปัญญา มาฝึกฝน มาปฏิบัติธรรม ด้วยการถือบวช เป็นการเสียสละ การเสียสละนี้ เป็นการส่งเสริม พระพุทธศาสนาให้มั่นคงขึ้น ศาสนาพุทธของเรา จะยั่งยืน สืบต่อไป ก็อาศัยพุทธบริษัท คือภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ซึ่งวันนี้อุบาสิกา ได้เข้าสู่ การถือบวช คือมาเว้นจากบาปธรรมทั้งหลายทั้งปวง ด้วยการรักษาศีล คือเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการประพฤติผิดพรหมจรรย์ เว้นจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ เว้นจากการดื่ม ของมึนเมา มีสุราและเมรัย เว้นจากบริโภคอาหารตั้งแต่เที่ยง จนถึงอรุณใหม่ เว้นจากการ ดูการเล่นการประดับการตกแต่ง ทุกอย่าง เครื่องประดับทุกอย่างจะเป็นแหวนเป็นสร้อยเป็นนาฬิกา ทรัพย์สินเงินทอง ถ้ามีก็ต้องให้ญาติเก็บไว้ เพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิดปริโภคกังวล ว่ามันจะสูญจะหายไป ตัด เครื่องกังวลทั้งหลายทั้งปวงนี้ออกไป ตลอดถึงความเป็นอยู่ การนั่งการนอน ก็อยู่ในเสนาสนะที่ บาง ไม่หนาไม่สูงไม่ใหญ่ เกินกำหนด ทรัพย์สินเงินทองใด ที่มีอยู่ก็มอบให้ญาติ ไม่นำพาเพื่อที่จะเอามาเจ็บมาอะไรให้เกิดการกังวล การถือศีลจะเป็นปัจจัยให้เกิดสมาธิภาวนา เสริมสร้างปัญญาให้เกิดขึ้น ในขณะที่อยู่ใน เพศของผู้ถือบวช การประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ เพื่อขัดเกลา กิเลสทั้งหลาย จะเป็นโลภะโทสะโมหะ นิวรณ์ ความสงสัยความฟุ้งซ่าน ทุกสิ่งอย่างที่มีอยู่เป็นอยู่ในโลกนี้ ผู้มาบวชนี้จะได้ทำใจ ปัดเป่าสิ่งเหล่านั้นให้ออกไป ให้ใจขาวให้ใจสะอาดให้เกิดความสว่าง จิตใจเบิกบาน ทำสิ่งที่ ให้เกิดสมาธิและปัญญา ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายที่มา ร่วมมาสนับสนุนมาอนุโมทนา จึงถือว่าเป็นผู้ให้ส่วนหนึ่ง มาแสดงความยินดี ท่านทั้งหลายก็ได้บุญได้กุศล ในสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาก็คือมาศึกษามาปฏิบัติ เพื่อให้พระพุทธศาสนานั้น ยังคงอยู่และสืบทอดต่อไปเรื่อยๆอาตมาภาพก็ขออนุโมทนา ที่ญาติทั้งหลายได้ให้โอกาส ลูกหลานญาติมิตรมาถือบวชในคราวนี้โดยทั่วถึงกัน ต่อจากนี้ก็จะเข้าสู่พิธี ขอสรณะ และศีลเพื่อนำไปปฏิบัติ